ครับเมื่อเตรียมดินแล้วนะครับ หมักดินแล้วประมาณสิบกว่าวันนี่อย่างที่เห็นในภาพนี่ก็อันนี้ก็หยอดเมล็ด ผักบุ้งนะครับเมล็ดผักบุ้ง หรือต้องการปลูก พันธุ์อื่นๆแล้วก็เพาะเพาะกล้าไว้ข้างๆแปลงที่หัวสปริงเกอร์
ครับ
อย่างนี้ก็เป็นการเพาะกล้าขึ้นฉ่ายนะครับขึ้นฉ่ายที่เอาไปปรุงรสชาติก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็มาปลูกปลูกใน ไอ้เนินดินที่เราทำไว้นะครับ ทางด้านนี้ อ่า
แล้วเรื่องระบบน้ำก็เป็น
ระบบน้ำก็มาตาม timer ที่ที่สั่งมา
ครับ
เมื่อรดต้นกล้วยปั๊บไอ้แถวนี้ก็รดด้วย ผักพวกนี้ก็จะขึ้น
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวก็จะมีหลักมาปักปลูกถั่วพูปลูกนู่นนี่สารพัด แล้วหน่อกล้วย เราก็จะเอามามาเสียบเสียบไว้เวลาเขาต้องการพันธุ์หน่อกล้วยเราก็มาแซะขายได้เลย
ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็จะทำ เป็นที่เพาะพันธุ์หน่อกล้วยด้วย แล้วก็พืชผักสวนครัวด้วยที่เป็นพืชล้มลุกแทรกอยู่ในระหว่างแถวต้นกล้วย อย่างอย่างจะเห็นได้ว่าระหว่างต้นกล้วยเราก็ปลูกมะละกอใช่ไหมมะละกอก็เกิดขึ้น นะ <coughs> ก็ทั้งกล้วยทั้งมะละกอแล้วก็พืชเถา นะที่โคนต้นกล้วยก็จะมีมันเทศนะมันเทศตอนนี้ตัดตัดให้ใบมัน เป็นปุ๋ย คือเราต้องมีพืชคลุมดินในในในป่ากล้วยด้วย เพื่อจะ เป็นการยับยั้งหญ้านะควบคุมหญ้า เพราะว่า พืชใบกว้าง เช่น พวกถั่ว ฟักทองหรือมันเทศ มันจะเป็นพืชใบกว้าง พืชใบกว้างมันจะบังแสงแดด บดบังแสงแดดให้กับต้นหญ้า เพราะหญ้ามันเป็นพืชใบแหลมใบแคบ อันนี้เป็นใบกว้าง มันก็จะคุมกันอยู่ เราก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้านะฮะแล้วเวลาเราตัดใช้เครื่องตัดหญ้าตัดปั๊บ ไปพวกนี้มันจะร่วงหล่นลงมาก็กลายเป็นปุ๋ย แล้วก็คุมความชื้นหน้าดิน แล้วก็เซฟน้ำนะครับ ดินก็จะอุดมสมบูรณ์ แล้วก็จะมีสัตว์สรรพสัตว์ก็จะอาศัยอยู่ ช่วยพรวนดิน เช่นไส้เดือน เช่นตัวอะไรต่างๆนะครับ ก็จะอุดมสมบูรณ์อย่างที่เห็นนะครับ กล้วยก็จะโตเร็วนะฮะ